กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีต้นแอปเปิลใหญ่อยู่ต้นหนึ่ง กับเด็กชายตัวเล็กๆคนหนึ่ง มักไปเล่นกับต้นแอปเปิลเป็นประจำ เขามักปีนขึ้นไปบนยอดไม้ เด็ดลูกแอปเปิลมากิน และงีบหลับไปใต้ต้นแอปเปิล เขาฮักต้นแอปเปิลต้นนี้คัก และต้นแอปเปิลกะฮักเขาคือกัน เมื่อเวลาผ่านไป เด็กน้อยคนนั้นได้เติบโตขึ้น และบ่ค่อยมีเวลา มาเล่นอยู่ต้นแอปเปิลทุกๆมื้อคือแต่ก่อน มื้อหนึ่งเด็กน้อยคนนั้น กลับมาที่ต้นแอปเปิลอีกครั้ง แต่เขาบ่สดใสคือแต่ก่อน เป็นเศร้าสร้อย หงอยเหงา มาเล่นกับฉันสิ ต้นแอปเปิลฮ้องเอิ้น ฉันบ่แม่นเด็กน้อยแล้ว สิได้มาเล่นกับเธออีก เด็กน้อยคนนั้นตอบ ฉันอยากได้ของเล่น แต่ฉันบ่มีเงินซื้อ เด็กน้อยคนนั้นเว้าต่อ ฉันเสียใจนำเด้อ ฉันก็บ่มีเงินเลย ถ้าเธอเอาลูกแอปเปิลของฉันทั้งหมดไปขาย เธอก็สิมีเงินไปซื้อของเล่น เด็กน้อยได้ยินดังนั้นก็ตื่นเต้นคัก ก่อนที่สิฟ้าวเก็บลูกแอปเปิลอย่างรวดเร็ว และจากไปอย่างมีความสุข โดยที่บ่กลับมาอีกโดน ต้นแอปเปิลกลับมาเศร้าสร้อยอีกครั้ง มื้อหนึ่งเด็กน้อยกลับมาอีกครั้ง แต่คราวนี้เขาเติบโตเป็นผู้ใหญ่แล้ว ต้นแอปเปิลตื่นเต้นดีใจคัก มาเล่นกับฉันสิ ต้นแอปเปิลเอิ้น ฉันบ่มีเวลาเล่นกับเธอดอก ฉันต้องทำงานหาเลี้ยงครอบครัว ตอนนี้ฉันต้องการบ้านสักหลัง เธอพอสิซอยฉันได้บ่ ขอโทษเด้อ ฉันบ่มีบ้านให้เธอดอก แต่เธอสามารถตัดกิ่งของฉัน แล้วเอาไปสร้างบ้านได้ เมื่อได้ยินจั่งซั้น เขาก็ตัดกิ่งไม้เกือบหมดทั้งต้น และกลับไปอย่างมีความสุข ต้นแอปเปิลยินดีที่เห็นเด็กน้อยมีความสุข แต่เด็กน้อยก็บ่ได้กลับไปที่นั่นอีก ต้นแอปเปิลจึงกลับมาเศร้าสร้อย และเดียวดายอีกครั้ง วันที่อากาศร้อนวันหนึ่ง เด็กน้อยในวัยกลางคนก็กลับมา ต้นแอปเปิลดีใจหลาย มาเล่นกับฉันสิ ต้นแอปเปิลชวนเด็กน้อย คงสิเล่นนำบ่ได้ดอก เพราะตอนนี้ฉันเฒ่าแล้ว และฉันก็รู้สึกเศร้า ตอนนี้ฉันอยากล่องเรือเพื่อผ่อนคลาย เธอพอสิมีเรือให้ฉันบ่ ใช้กิ่งไม้ของฉันที่เหลืออยู่มาสร้างเรือติล่ะ เธอสิได้ล่องเรือออกไปอย่างมีความสุข เด็กน้อยได้ยินจั่งซั้น เขาก็เลยฟ้าวตัดกิ่งไม้ที่เหลือทั้งหมด แล้วนำมาสร้างเรือ จากนั้นจึงล่องเรือออกไป บ่กลับมาอีกเป็นเวลานาน ในที่สุดเด็กน้อยคนนั้นก็กลับมาอีกครั้ง หลังจากที่หายไปนานหลายปี บัดนี้เขาได้กลายเป็นชายชราไปแล้ว ฉันขอโทษเด้อเด็กน้อย ตอนนี้ฉันบ่มีอิหยังสิให้เธออีกแล้ ว ฉันบ่มีแอปเปิลเหลืออยู่สักลูกเดียว ต้นแอปเปิลบอก ฉันบ่มีฟันที่สิเคี้ยวแล้วล่ะ เขาตอบ ฉันบ่มีกิ่งไม้ให้เธอปีนเล่นได้อีกแล้ว ฉันแก่เกินไปที่สิเฮ็ดจั่งซั้นแล้วล่ะ เด็กน้อยเว้าค่อยๆ ฉันบ่มีอิหยังสิให้เธออีกแล้ว สิ่งเดียวที่เหลืออยู่ตอนนี้กะคือรากของฉันที่ตายแล้วเท่านั้น ต้นแอปเปิลเว้าทางน้ำตา ฉันบ่ต้องการอิหยังอีกแล้ว นอกจากพักผ่อน ตอนนี้ฉันเมื่อยล้ากับเรื่องราวที่ผ่านๆมา เด็กน้อยในวัยชราตอบอย่างอ่อนล้า ดีเลยรากไม้แก่ๆนี้เหมาะแก่การที่สิให้เธอเอนหลัง และนอนพัก มานี่มา มานอนข้างๆฉันและพักผ่อน เด็กน้อยล้มตัวลงนอนใต้ต้นแอปเปิลอย่างมีความสุข ขณะที่ต้นแอปเปิลมองเด็กน้อยนอนหลับอย่างเอ็นดู พร้อมกับยิ้มทางน้ำตา นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า พ่อแม่ของเรา เมื่อเรายังเด็กเรามักสิเล่นกับพวกท่าน แต่เมื่อเราเติบโตขึ้นเรากลับจากพวกท่านไป เราสิกลับมาก็ต่อเมื่อเราต้องการบางสิ่งบางอย่างหรือมีปัญหาเท่านั้น แต่บ่ว่าอิหยังสิเกิดขึ้น พ่อแม่ก็ยังสิรอลูกอยู่หม้องเก่าเสมอ และสิมอบทุกสิ่งทุกอย่างที่พ่อแม่เฮ็ดได้ เพื่อเฮ็ดให้ลูกมีความสุขที่สุด พ่อแม่ก็ยินดีเสมอ